ยกรัฐมนตรีที่ดี มีอะไรไหมครับ มีอะไรไหมครับ ใครฟังไม่ได้ออกไปเลยนะครับ ตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดี ใครฟังไม่ได้ออกไป เชิญฮะ ใครฟังไม่ได้ผมพูดแบบนี้ออกไปเลย เชิญครับ ผมไม่ง้อนะครับ เชิญเลยตามสบาย เชิญเลยครับ เชิญ เชิญนะฮะ ไม่ต้องให้บล็อก ขอร้อง อย่าให้บล็อก คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งชมผมก็ได้ คุณไปเหอะ ผมชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดี ผิดตรงไหน เนี่ยไอ้ดีตรงไหนเนี่ยไม่ต้องมาถาม ไปไหนก็ไป ดีกับทักษิณกันแล้วกัน ถ้าไม่ดีจริงประเทศไม่พัฒนาหรอก บ้านคุณอยู่บ้านที่ไหนเนี่ยถามเนี่ย คุณอยู่จังหวัดไหน ถนนไปถึงบ้านคุณเนี่ยมันไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เหรอ ที่รอดตายมาได้ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เหรอครับ ย้ำนะครับ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดี ใครไม่พอใจออกไป เอาเลยครับ เชิญฮะ ผมให้โอกาสแล้ว เชิญเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังต่อ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมจะชมพลเอกประยุทธ์ทั้งชั่วโมงเลย เอาไหมล่ะ เอาไหม ให้มันใจขาดไปเลย โอ้โห ฟังพีรพัฒน์มันพูดชมพลเอกประยุทธ์อย่างงู้นอย่างนี้ รับไม่ได้เว้ยเฮ้ย แล้วคุณจะมานั่งฟังอยู่ทำไม คุณก็ไปเถอะ